เดี๋ยวฉันจะลองไปอัปเดต
It's a Barbie
เดี๋ยวฉันจะลองดูว่าคาตานะคราวนี้คาตานะฉันจะ
บาร์บี้ มันคือหนูใช่ไหม
ได้
หรือหมี ดูแล้วน่าจะเหมือนหนู บาร์บี้ I am Barbie isn't it? ฉันชื่อบาร์บี้ หรือไม่ใช่ สวัสดีครับ ผมชื่อหนูบาร์บี้ ใช่ไหม ใช่ไหมหนูชื่อบาร์บี้ใช่ไหมน้องมาร์ค บาร์บี้สีม่วง บาร์บี้เขามีหน้าที่ทำอะไรเนี่ย ทำอะไรครับ บาร์บี้เขามีหน้าที่ทำอะไรครับน้องชาร์ป
การ์ตูน
มันมันมันเป็นยังไงเหรอ มัน
มันเป็นตัวต่อ
มันเป็นตัวที่ช่วยเหลือคนอื่นเหรอ
ไม่ใช่
เป็นเป็นตัวป่วน
ไม่ใช่ มันไอไอตัวนี้มันไม่ได้อยู่ในการ์ตูน มันเป็นมันเป็นตัวโมเดล เป็นโมเดลพ่อ
โมเดลแต่ไม่ได้อยู่ในการ์ตูน
ใช่มันไม่ได้อยู่ในการ์ตูน
เขาเรียกบาร์บี้เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดีมดีมมันอยู่ไหน
โอเคบาร์บี้เดี๋ยวลองบีดูนะ
ดีมฮะอยู่ข้างบน อยู่ข้างบน